สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Sek Food นะคะ ก็จะมาทำลูกตาลลอยแก้วค่ะ เอาไว้ทานเย็นๆชื่นใจนะคะ ช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ใช้ตาลอ่อนนะคะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ อันนี้เราก็นำไปแช่ช่องฟิตให้มันแข็งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ รอให้เปลือกมันยุ่ยเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยนำไป ปอกเปลือกออก และนำไปปอกเปลือกออกค่ะ ถ้าเกิดเราแช่ ช่องฟิตไว้ให้มันแข็งนะคะ เราจะปอกเปลือกออกง่ายค่ะ อันนี้เราก็ แกะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงนะคะ พอให้มันน้ำแข็งมันละลายก่อนค่ะ แล้วก็นำไปปอกเปลือกได้เลย ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ เวลาเรา เลือกซื้อตาลนะคะ เราก็เลือกที่มันอ่อนหน่อยนะคะ เวลาเราจะ ทำลูกตาลลอยแก้วมันจะได้อร่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าแข็งจนเกินไปนะคะ เวลาทำเราก็จะไม่อร่อยนะคะ มันจะเหนียวค่ะ อันนี้เราก็หั่นให้หมดค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้น้ำมะพร้าวค่ะ อยู่ที่3ถ้วยตวงค่ะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีใบเตยนะคะ ก็ใส่ใบเตยลงไปได้ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้เราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกตาลที่เราหั่นนะคะ ลงไปเลย เราก็จะต้มสักพักค่ะ พอให้มันเดือด แล้วก็ต้มต่อประมาณอีกประมาณ5นาที6นาทีนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 80 กรัมค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ เศษ1/8ช้อนชา หรือประมาณ 1-2 หยิบมือนะคะ ก็ต้มต่ออีกประมาณ 5-6 นาทีค่ะ พอฟองออกบ้างนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็พักให้เย็น แล้วก็ นำไปแช่ตู้เย็นไว้ทานเย็นๆชื่นใจค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลูกตาลลอยแก้วของเรานะคะ ไว้แช่เย็นๆทานชื่นใจค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจคลายร้อนเลยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ